ทุกวันนี้ เราไหว้พระสงฆ์ไหว้อะไรกัน
อืม อืม
นี่คือคำถามที่ได้มาจากเพื่อนเหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะ
สงฆ์สาวกคือผู้ประพฤติ ดี ตรง ควรชอบตามที่พุทธเจ้าบัญญัติ นั้นสงฆ์สาวกไม่ใช่ โกนหัวห่มผ้าเหลืองแค่นั้น แต่ต้องมีข้อประพฤติปฏิบัติ ตามที่ศาสดาบัญญัติไว้ เกณฑ์ต่ำที่สุดที่พระเจ้าบัญญัติความเป็นสงฆ์ในธรรมวินัย คือการมีศีลสามกลุ่มบริบูรณ์ สัมปันนศีลา กลุ่มที่สองสัมปันนปฏิโมกขาปฏิโมกขสังวรสังวุตา กลุ่มที่สามอาจาระโคจรสัมปันนา คือมารยะและโคจร นั้นศีลทั้งหมดมีมากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อ ต้องรักษาทั้งหมด นะ ในสัมปันนศีลาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนคือพวกเดรัจฉานวิชาทั้งหมดตรัสอยู่ในสัมปันนศีลา นั้นภิกขุในธรรมวินัยนี้ จะต้องไม่ทำเดรัจฉานวิชาทุกประเภท เพราะผู้เจ้าห้าม นะ และเขาจะไม่ได้มรรคผลนิพพาน เพราะมันเป็นวิชาที่ขวางกั้นจะทำให้เขาเนี่ยดำรงอยู่กับมิจฉาทิฏฐิ คือเข้าใจผิดไม่เข้าใจถูกต้องสักทีหนึ่ง เพราะว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล จะไม่มีเครื่องรางของขลังพิธีกรรมใดๆทำให้กรรมคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปได้ นอกจากมรรคมีองค์แปด ดังนั้นเมื่อเขายังเชื่ออย่างนั้นอยู่นั่นคือเขาก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ต่อไป เพราะเขาไม่เชื่อพระพุทธเจ้า เมื่อไม่เชื่อพระเจ้าศรัทธาสัมปทาเขา ไม่ได้มีในพระพุทธเจ้า เขาไปศรัทธาคำของคนอื่นอ่า
ค่ะ